รักครอบครัว <laughs> อาจารย์นุเล่นอย่างนี้ นี่นี่เออ นี่ บรรยากาศวันนี้นะครับแล้วก็ จะมี
ฮัลโหลสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดครับ
อันนี้อาจารย์นะครับสวัสดีครับ
กราบสวัสดีพี่น้องจังหวัดชัยภูมิครับพี่น้องนักแสวงบุญที่เดินทางมาร่วมบุญร่วมกุศล
พร้อมแล้ว
พี่น้องมีหมอแก้นแฟนหมอลำที่เดินทางชมการแสดงของคณะหมอลำใจเกินร้อยครับ
แล้วเราไปดูฝั่งโน้น นะครับ พร้อมแล้วพร้อมแล้วพี่น้องมาเรือสนามแบบเลิศมากสนามแบบ เลิศอ่ะเลิศเลิศเลิศ นี่เบิงสนามพี่น้องมาให้กำลังใจบักหลายเลยนะครับอีกหน่อยก็เต็มสนามนี้แน่นอนนะครับชมฟรีนะครับตลอดซอดแจ้งดอนขวาง
ต้องเปิดสองมาแต่ว่าคนต่อกับวายุ
ตำบลโนนสำราญอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิครับ
คนต่อล่า ครับเสียงจากแสดงสุดยอดคอนเสิร์ตนำเรื่องต่อกรทำนองขอนแก่น
อยู่ อาจารย์เบียร์ พร้อมแล้วอาจารย์ตั้มโสดไหม
หมอลำร่วมสมัยหมอลำใจเกินร้อยครับ
ขอบคุณครับมา
รับด้วยอุปกรณ์คะแนนจากจังหวัดมหาสารคาม
เรื่องในวันอย่างนี้
โดยการนำของบอยศิริชัย
เรื่องในโอกาส โอ้
และวันนี้นะครับถือว่าเป็นคอนเสิร์ตพิเศษ
โอบอกโอท็อป ของอาจารย์เบียร์บอก อ๋อโอ้อุดหนุนได้เด้อพี่น้อง
กับศิลปินแอนอรดีนะครับที่ได้รับเกียรติได้รับโอกาสจากท่านคณะเจ้าภาพได้มาสมทบมอบความสุขให้กับพี่
เออ นี่
ดอนขวางพี่น้องโน่นสำราญพี่น้องจังหวัดชัยภูมิในค่ำคืนนี้ครับ
จะไปดูฝั่งนี้ครับพี่น้อง
กับงานการกุศลอันยิ่งใหญ่ของคณะเจ้าคุณเสียใจไว้มั่นใจเมตตาลูกหลานหมอลำใจเกินร้อยได้มาฉลองในงานสำคัญนี้
นี่อาจารย์นักดนตรีฝั่งนี้นะครับ มาแล้ว สวัสดีครับ
ขอกราบคณะเจ้าภาพทุกทุกท่าน
คน นะครับเตรียมความพร้อมหมดแล้วนะครับ
บุคคลสำคัญที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการจัดงานทุกๆคน
อาจารย์พงอาจารย์คอน นะครับทุกฝ่ายพร้อมแล้ว
โดยเฉพาะ นะครับในตอนรับรับคุณดูแลอย่างอบอุ่น
สาวเช็ค เหลือแต่พี่น้องเด้อนะครับที่ยังเดินทางมาบ่ฮอดก็
ตั้งแต่วินาทีแรกที่เดินทางมาหอดมาถึง
เรียนเชิญครับนะครับ รถกำลังลังมากพี่น้อง
พี่น้องชาวอำนวยความสะดวก
นะบรรยากาศดีดีพี่น้องโอ้โหนะครับ
นะครับ เป็นอย่างดีตั้งแต่วินาทีแรกขอกราบขอบพระคุณตลอด
นี่ แล้วเราไปดู
ท่านผู้หลักผู้ใหญ่ท่านพ่อบ้านประธานเมือง
ด้านหลังเวทีครับนะครับดูทั้งงานนะดูบรรยากาศทั้งหลัง
นะครับ ท่านเจ้าของสถานที่นี้
นะครับบรรยากาศทั้งหลังก็น้องๆกินข้าวแล้วมื้อนี้บ้านนน
นะครับที่ได้เอื้อเฟื้อ
ลาบไก่ครับ
ลูกหลาน พี่น้องเข้าหอดมาถึงแล้วปูสาปูเสือจับจองมองหาสถานที่
อันนี้เป็นแผนกชุดนะครับขนเป็ดขนนก
นะครับ เมื่อนี้คาดว่าคนสิหลายพอสมควรพี่น้องมากก่อนอุ่นครับ
อันนี้คืออุปกรณ์การแสดงนะครับหนึ่งรถบรรทุก
มากก่อนนางหนามาสานนางหลังนะครับในสถานที่เข้ากว้าง
นะครับ ก็จะแยกสีเหมือนเดิมครับแยกสีแยกหัวแยกกระบะ
นะครับอาศัยตรงหน้า
นะครับเพื่อให้ง่ายต่อการ
นะครับเปิดทำการแสดง
หยิบจับของน้องๆนะครับอันนี้หัวกระบะนะครับเป็นกระบะหลังอันนี้ก็จะเรียกเป็นเป็นหัว อันนี้เป็นหัวอันนี้เป็นกระบะนะครับอันนี้ความอลังการครับเบื้องหลังของความอลังการยิ่งใหญ่ใจเกินร้อย
หลังจากให้ทีมลูกหลานหมอลำใจเกินร้อยทำการงาน ปิดทองหลวงพ่อวัดป่าเมตตาธรรมอำเภอหนองบุญมาก
นะครับ เนี่ยครับแล้วก็จะ
จังหวัดราชสีมาครับ เดินทางมาหอดพี่น้องตั้งแต่ช่วงบ่ายนะครับติดตั้งอุปกรณ์การแสดงตอนนี้พร้อมทุกระบบ
แล้วก็จะมี ทางพระเอกนางเอกเพิ่นก็อยู่กันแบบนี้นะครับ
รอ นะครับซึ่งเวลามาตรฐานนะครับสามทุ่ม
ก็อยู่เต้นไผ่เต้นมัน ก็จะอยู่แบบนี้นะครับดูด้านหลังกว้างมากเลยครับ
หอดสอดเกมจังปางของลำข้าตามมือนี้ก็การแสดงแบบเต็มโชว์ของหมอลำใจเกินร้อย
ด้านหลังกว้างมาก นะครับก็อยู่เต้นไผ่เต้นมันพี่น้องอยู่กระโจมใครกระโจมมัน
นะครับ เคยมีโอกาสได้มาฝากผลงานโดย
นะครับ